ก็เลยบอกอาจารย์ด็อกเตอร์บอกว่านี่ เมื่อไม่มั่นใจชนิดจัดงานเนี่ยอายเขานะ ไปบอกเจ้านายคุณสิ ว่าจะมีเทศให้มาช่วยหน่อยเถอะ ช่วยนั่งหน่อยไม่มีนะ ไม่มีข้างคนข้างนอกมาก็แย่ก็เลยได้อะไรได้คุณอภิวิทย์คุณกนกพรกิจกำจายคุณสมพงษ์คุณรัตนากิจกำจายคุณสุรชัยคุณสุมิตรากิจกำจาย นี่เป็นหลักๆก็มากัน นะ มาเพราะไม่มีที่จะไป มีใจศรัทธา รักษาหน้ามามกุฎ ไม่มีที่จะไปวันนี้ใครเขาจัดมหาชาติท่าน สองไม่ใจศรัทธาเรื่องของพระได้ข่าวจากธีรพงศ์ก็ เห็นบอกจาก800,000ใจหายนะท่านเกือบช็อก 800,000ใช่ไหม ฮะ บริษัทกีโต้เนี่ย ฮะ800,000 80,000เหรอได้ยินเป็น800,000น่ะ เขาบันทึกเทปไปแล้วนะท่านนะ ดูสิหน้าแดงแป๊ดเลยนะพอ800,000หน้าแดงเลยอาม่าจะนั่งเฉยๆนะ800,000หรือก็ทำไปไม่ใช่เงินอ้ว เหมือนเรื่องของเล่นนะ ก็ไม่ต้องมากหรอกท่านไม่ต้องมากหรอกนะ เขาไม่ได้ว่าอะไรแต่ที่เนี่ยนะมากน้อยไม่ว่าท่านธรรมคุณเขาไม่ว่าหรอกไม่ทำเลยเขาก็ไม่ว่าแต่เขาจำหน้าได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่พวกเราจะได้ฟังเทศกัน แล้วก็จัดให้มันเป็นพิธีการหน่อย บอกอาจารย์ธีรพงศ์ว่าจัดอย่างนี้เนี่ยแบบเนี้ยอย่างละ13 13ก็13กันไม่ต้องแบ่งตามคาถาหรอกแบ่งยาก เทียนพันหนึ่งก็เอา13หาร ธูปพัน13หารดอกไม้พัน13หารผลไม้พัน13หารอย่างละ13 13ก็13กันมันหนักพอดีกันท่าน แล้วเสร็จแล้วมาฟังเทศเสร็จแล้วก็มีวัตถุมงคล หนึ่งเขาถือกันว่า ต้องได้รับผลไม้ไปอย่างน้อยคนละผล สองน้ำมนต์ต้องเอาไปโบราณท่านถือว่าถ้าใครกินผลไม้มหาชาติจะได้บรรลุมรรคผล ใครดื่มน้ำมนต์จะได้นะลิ้มรสพระนิพพาน ผลไม้เขาเรียกเป็นลูกหรือเป็นผล ผล เพราะฉะนั้นดื่มผลไม้เขาเอาคำว่าผล บางคนบอกเอ้ยกินเหมือนกัน เหมือนกันผลไม้กับรสชาติมันถูก ทุกอย่างมันเหมือนกันแต่สถานการณ์กับเหตุการณ์ไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน เค้กเนี่ยซื้อกินวันนี้ก็ได้ แต่ถ้าเค้กวันเกิดเป็นไงท่าน มันดีกว่ามันไม่เหมือนกันพระก็เหมือนกันเอา สมมติอาตมาแจกพระ สมมติแจก พระชัยวัฒน์ของวัด ระบบพิษ สมมุตินะไม่ใช่จริงนะเดี๋ยวหลวงพ่อสมเด็จท่านจะเครียด ว่าเอ๊ะแล้วฉันจะเอาที่ไหนให้ก็เธอประกาศฉันที่ไหนเธอ สมมุติเพราะว่า ทำรุ่นที่แล้วก็โยมบูชาไปหมดแล้วอาตมายังไปใช้เส้นนะท่านเป็นพระยังต้องใช้เส้นนะท่านนะ เช่าพระเขา อาตมาแจกเอารุ่นเนี้ยรุ่นสุดท้ายแจกโยมก็ท่านเจ้าคุณแจกก็ดี ถ้าให้เณรแจกล่ะก็ดีระดับล่างลงมาก็พระเหมือนกันถ้าหลวงพ่อสมเด็จแจกล่ะท่านเหมือนกันไหมท่าน เหมือนไหม พระเหมือนกันไหมเหมือนแต่ความรู้สึกไม่เหมือนตรงที่หนึ่งนะวัยวุฒิ สองคุณวุฒิของหลวงพ่อสมเด็จสามชาติวุฒิคือสมณศักดิ์ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อายุของศีลสมาธิปัญญาไม่เท่ากัน จึงบรรดาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นญาติโยมก็เอาไปเสียอย่าไปนึกว่าน้ำเหมือนกันทุกอย่างไม่เหมือนกันน้ำมนต์กับน้ำธรรมดาไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็ขอ ปรารภในงานนี้แล้วก็ขออนุโมทนาพระคุณเจ้าทุกรูป ที่มีเลือดมหามกุฏ แล้วก็จะต้องรักสถาบันต่อไปเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นอะไรเป็นมหามกุฏก็นิมนต์มานะครับ จะได้เวลาสอนเขาจะได้ไม่แปลอะไรที่เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นและเราจะต้องสอนเขาอย่างนั้นมันเหมือนเข็มทิ่มแทงใจเรา นี่ก็ขอ อนุโมทนากราบขอพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จที่เป็นประธาน อนุโมทนาขอบคุณพระคุณเจ้าทุกรูปอนุโมทนาญาติโยมทุกท่านการ